ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาดูบอนดำกันนะคะ แต่เนื่องจากเขาอยู่ในร่มโคนต้นไม้ใหญ่ใบจะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าตากแดดเขาจะใบเขาจะเป็นสีดำนะคะ เพื่อนๆจะดูก้านค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ก็ชื่อภาษาอังกฤษก็ Colocasia Black Magic นะคะ ก็ต้นนี้ก็เลี้ยงได้ประมาณปีกว่าๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เราจะเห็นในน้ำเห็นไหมคะ โคนจะเป็นเหง้าค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นพืชลุกล้มลุกนะ เช่นเดียวกับพวกบอนไม่มีเนื้อไม้นะคะ มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็ใบจะเป็นรูปไข่นะคะเพื่อนๆ ใบจะเป็นรูปไข่แก้มหัวใจปลายแหลมนะคะ เพื่อนๆจะเห็นดูปลายแหลมค่ะ แล้วก็ปลายใบเวลาออกเนี่ย มักจะย้อยลงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะย้อยลงของเขาแบบนี้ อันนี้คือเขาไม่ได้โดนแดดนะ อยู่ในที่ร่มใบก็จะเขียวเงี้ยปกติถ้าตากแดดจัด อ่า ก็ใบจะเป็นสีม่วงนะคะ เพื่อนๆก็จะสงสัยนิดนึงค่ะ ก็อันนี้คือในร่มนะคะ การแตกก็จะแทง อ่า ก้านเดี่ยวใบเดี่ยวขึ้นมาจากโคนเหง้าเลยนะคะ อันนี้รากเขาที่อยู่ใต้น้ำนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วเขาก็จะแตกเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ใบสูงพอสมควรค่ะ ก็น้ำสมบูรณ์มาก ชอบน้ำนะคะ ชอบแฉะนะคะ แล้วก็ก้านใบ แล้วเวลาออกดอกเขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก้านดอกของเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เวลาออกดอกเขาก็จะแทง อันนี้คือดอกเก่าของเขานะคะ เขาก็จะแทงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือยอดอ่อนของเขานะคะ ค่ะ ก็ลำต้นอวดน้ำนะคะ อวบน้ำมากค่ะ ค่ะ ใบแผ่กว้างนะคะ มีหุ้มประกบกันนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีหุ้มประกบกันแบบนี้ค่ะ เนี่ย เขาจะเป็นหุ้มอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะห่อยอดแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เขาเรียกใบห่อหุ้มเนี่ยแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะหุ้มแล้วเขาก็แตกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาเลยเรียกว่าใบห่อหุ้มค่ะ แล้วเวลาไอเนี่ยเขาจะม้วนเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ก่อนที่เขาจะบานเนี่ย เขาจะห่อตัวเขาขึ้นมาแบบนี้จ้ะ ค่ะ หลังใบจะเป็นเส้นนูนขึ้นมานะคะ เพื่อนๆดูหลังใบของเขานะคะ จะเป็นเส้นนูนสีขาว อ่า สีไม่ขาวมากนะคะ ออกเหลืองๆนวลๆนะคะ แล้วก็ก้าน ก้านก็จะเป็นสีน้ำตาลม่วงๆเลยนะคะ เพราะอันเนี้ยเขาอยู่ในร่มค่ะ ก็ใบใหญ่แผ่กว้างนะ สีดำเข้ม อันนี้ก็สีเขียวเข้มเลย เพราะว่าอยู่ในร่มนะจ๊ะ แล้วก็เป็นพืชที่มีความเจริญพันธุ์ง่าย แล้วก็ตายยากนะคะ ค่ะ อยู่กลางแจ้ง อยู่กลางแจ้งได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่กลางแจ้งจะเป็นสีดำ สวยงามชวนมองค่ะ เพื่อนๆจะดูก้านของเขาสูงมาก อันนี้ประมาณสามเมตรได้นะคะ ความสูงค่ะ ค่ะ ความสูงก็ประมาณสามเมตร ก้านอวบน้ำ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงไหม เวลากดอะ เห็นไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นชอบน้ำเยอะค่ะ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียวห่อขึ้นมาจากปะ ก้าน ค่ะ ก้านก็จะแทงขึ้นนะคะ แบบนี้เลยเพื่อนๆ แม็กเมจิค่ะ ถ้าใครอยากจะหา บอนประเภท เอ่อ แช่น้ำใบสวยงามค่ะ หรือตกแต่งสวน ตกแต่งมุมบ้านก็แม็กเมจิไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะ ค่ะ ก้านใบจะห่อหุ้มขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า อ่อนๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือในน้ำของเขานะคะ เราก็จะเห็นรากของเขานะคะ เป็นประมาณนี้ คือสมบูรณ์มากต้นนี้ค่ะ ก็เลี้ยงมาได้ประมาณเกือบปีกว่านะคะ ประมาณนี้ค่ะ อวบน้ำมาก นี่เวลาเขาสูงขนาดนี้ต้องเอาเชือกห่อเขาหน่อยนะคะ สูงมาก ค่ะ ก็ใบใหญ่นะคะ แผ่กว้าง ค่ะ รูปเป็นหัวใจนะคะ เหมือนรูปหัวใจ ปลายแหลมนะคะ ค่ะ ชอบแสงแดดจัด แดดเต็มวันได้นะคะ แสงแดดจัด แดดเต็มวันได้ค่ะ ก็ก้านจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เวลาเราอยู่ในร่มสภาพจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ก็ ก้านตั้งตรงนะคะ เห็นไหมคะ Colocasia นะคะ Black Magic เป็นพืชล้มลุกค่ะ ตระกูลเดียวกับพวกบอนนะคะ ไม่มีเนื้อไม้ มีหัวใต้ดินนะเพื่อน ใบเป็นรูปไข่นะคะ รูปไข่คล้ายหัวใจนะคะ อ่า ปลายใบแหลม แล้วก็เวลาเขาออกมาเนี่ย เขาจะย้อยลงอย่างนี้นะคะ ค่ะ ปลายใบจะย้อยนะคะ เพื่อนก็ดูนะคะ ความสวยงามค่ะ หลังใบจะเป็นก้านเส้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครจะหามาปลูกก็ไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงส่วนที่ตากแดดกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ปลูกตากแดด แต่อันนี้หลบในก็จะมีเขียวนี่ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า แบล็คเมจิก็คือ อ่า อันนี้คือในร่ม อันนี้คือตากแดดนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยชัดเจนค่ะ ในกอเดียวกันนะคะ อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ใบก็ ตรงหัวก็จะมีแฉกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใบแก่หน่อยนะคะ อ่า เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือใบแก่และสภาพเสียแล้วค่ะ ก็ชอบน้ำมากนะคะ ก้านเป็นสีน้ำตาลนะคะ อุ้มน้ำมาก แล้วเวลาเขาแตกกอก็จะแตกกอออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ การขยายพันธุ์ไม่ยากค่ะ เห็นไหมคะ ขยายพันธุ์แล้วก็เนี่ยที่งอมาเงี้ย เราก็สามารถคัดออกมาปลูกได้ค่ะ ก็ตายยากเลี้ยงง่ายนะคะ เพื่อนๆ แม็กเมจิค่ะ ใบใหญ่เรียวสวย เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงหัวจะมีแฉกหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเส้นพาดนะคะ แล้วก็ปลายแหลม เห็นไหมคะ ปลายก็จะบิดนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาเขาออกทรงเขาจะย้อยลงทิ่มดินนะคะ เวลาเขาสูงขึ้นไปค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ถ้าเพื่อนๆจะหามาปลูกก็ไม่ผิดหวังนะคะ แม็กเมจิ ค่ะ เป็นไม้อุ้มน้ำนะคะ เพื่อนๆดูยอดที่เขาห่อขึ้นมา อ่า เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนกระจายนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ลำต้นก็เป็นกาบพุ่มขึ้นมาค่ะ ห่อมาอย่างดีค่ะ ก้านก็สวยงาม ก้านอุ้มน้ำ เพื่อนๆจะเห็นว่าเวลาบีบมีเสียงแป๊ก เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาอุ้มน้ำมากค่ะ ก้านก็จะตรงขึ้นสูงชะลูนะ เท่าใหญ่หน่อยต้องเอาเชือกมาห่อช่วยเขานะ เพราะต้นใหญ่ เพื่อนๆจะสังเกตดูอ่ะ จะช่วยมัดกันเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้คือใบแก่แล้วก็จะเป็นสีนี้เราก็ตัดทิ้งได้นะคะ นี่นะคะ ใบที่ตากแดดจะเป็นสีม่วงนะคะ อ่า ใบหลบในก็จะเป็นสีเขียวแบบเนี้ย มันมีสองแบบ ถ้าเราตากแดดกับไม่ตากแดด จะเลี้ยงบนดินก็ได้นะ ใส่ดินแต่ต้องดินแฉะๆ หรือเลี้ยงในน้ำก็ได้ เอ่อ อาหารเหมือนการเลี้ยงบัวคุณใส่ปุ๋ยเหมือนการเลี้ยงบัวเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็พอดีรถเยอะหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ดูก้านของเขาได้ แบล็คเมจิ ก็น่าปลูกพอสมควรค่ะ ใบใหญ่แผ่กว้างมากค่ะ เห็นไหมคะ อ่า สีจะมีให้ให้เห็นชัดเจนนะคะ ตากแดดกับไม่ตากแดดค่ะเพื่อนๆ อ่า เนี่ย แม็กเมจิ อันนี้คือในร่มหลบร่ม อันนี้คือเขาย้อยยื่นออกมาตากแดด เห็นไหมคะ กอเดียวกันแต่คนละสี เนี่ยเนี่ย ความแตกต่างของแบล็กเมจินะคะ อ่า ค่ะ เป็นใบแผ่กว้างใบใหญ่มากค่ะ แล้วก็ต้นสูงที่มีเห็นอยู่ก็สูงเกือบสามเมตรแล้วนะคะ ค่ะ เป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ เขาจะแตกกอใต้ล่างแล้วก็ออกมาเลี้ยงเลี้ยงเหมือนเลี้ยงบัวน้ำอะคุณต้องใส่อาหารใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ใส่เม็ดอาหารบัวก็ได้ค่ะ อาหารต้องพอเพียงนะคะ แล้วเขาจะสมบูรณ์ใบใหญ่แผ่กว้างให้คุณค่ะ อืม ปลูกประดับสวนไม้โชว์ใบนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ มองแล้วก็เท่ดี ใบใหญ่ดีค่ะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เป็นพืชที่มีความอดทนนะคะ ทนแล้ง อ่า ทนแดดได้ แต่ว่าโคนต้องเปียกอะ ถ้าแล้งมากๆกลัวจะตายเอา ก็ต้องดินชื้น ดินแฉะ หรือว่าน้ำขังแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ย การเลี้ยงแบล็คเมจิบอนนะคะ ก้านยาวนะคะ เนี่ย ยาวมาจากข้างล่างเลยค่ะ เนี่ยเขาจะแทงจากข้างล่างก้านยาวขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก้านเป็นสีน้ำตาล เพื่อนๆจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะ ดีบ้านน้าอยู่ใกล้ๆถนนค่ะ เห็นไหมคะ อืม สวยงามมากค่ะ Colocasia Black Magic นะคะ เป็นบอนสีค่ะ สีที่เกิดจากธรรมชาติ อันนี้คือไม่ถูกแสงแดดในร่ม อันนี้คือถูกแสงแดดนะคะ ก็จะเป็นออกม่วงดำแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ